สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่กินก๋วยเตี๋ยว มีน้ำส้ม พอดีเมื่อวานไม่ได้มาใช่ไหมก็เลยดูน้ำส้มดิ ก็เลยมาแก้ตัวนะวันนี้มาแก้ตัวแต่เช้า มาไลฟ์ให้แต่เช้าใช่ไหมเพราะเมื่อวานนัดว่าจะไลฟ์ทำบุญใช่ไหมแล้วไปแล้วมันแบบสถานการณ์มันไม่เอื้อทุกคน เออสถานการณ์ไม่เอื้อ เดี๋ยวฉันดูซิว่า ไม่ได้ทาลิป เช้าเช้าเราต้องกินเผ็ดอะไรขนาดนี้ด้วยเหรอ เด็กๆไม่ปรุงเหรอ
ไม่ กินก่อน
อย่าปรุงร้อน
เล็กคีบเป็นไหมเนี่ย เร็วๆเล็กออกเลย เล็กออกเลย ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว โอ้ยน่ากินมากก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากซดน้ำก่อน ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ต้องสั่งผมด้วย สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน เรื่องราวเด่นของคุณในปีที่ อันนี้ถามใครถามพี่เหรอ เรื่องราวเด่นก็พริกเค็มไง ลุงออกตอนไหน ย่ายข่อยบริมาลายมือแล้วเด้อมือหนีมาเราเด้อสันจ้าน้องพิมพ์คือต่างหากสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีสองร้อยสิบเจ็ดคนนะคะ
แต่ไม่ต้องซื้อไข่นะลูก ซื้อแต่หมูหวานมาเนี่ยเอาน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่าตอนเย็น
ใครได้มิสแกน หิวเลย พี่โคเน่กินข้าว มาแล้ว อร่อยไหม อร่อย กินข้าวกับอะไรทุกคน
เล็กหยิบซอสพริกโต๊ะนั้นมาหน่อย
เบื่อไหมครับพี่ยี่สิบสามเผื่อไหมครับพี่ยี่สิบสามอ่ะลุกไปเดินลุกไปหยิบลุกไปหยิบ สวัสดีจ้ะ
อืมใหม่ด้วย
พี่ทำงานอะไรครับ ถามได้ไหมครับ ทำงานคุยกับหนูนี่ไง งานพี่คือคุยกับหนู มีสาวสิไปแนะนำมากัน หิวน้ำนะย่ายหิวป่ะ แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวตอนเช้ามันแซ่บไปสัว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เปิดคนไหม ทันไหมวะสัน ทัน ทัน เดี๋ยวกินอันนี้ให้เป็น
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ นี่เราต้องใส่พริกป่นหน่อยนะถึงจะอร่อย
เอาดิ
อ๋อวันนี้มาเร็ว พอดีพาลูกไปซื้อชุดนักเรียน แล้วก็เลยแวะมากินข้าวกัน ไม่ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายวันแล้ว เป็นเดือนแล้วเหอะ อืม วันนี้ก็เลยแบบ มากินข้าวพร้อมกัน <laughs> ปกติเราก็จะมีทานข้าวนอกบ้านวันเดือนละเดือนละครั้ง หรือแบบต้นเดือนอะไรเงี้ย อืม ก็เนี่ยแหละ ต้นเดือนของเราก็ กินข้าวพร้อมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารราคาแพงอะไรนะทุกคน คือยี่สามก็มีแต่ทำงานเนาะ ส่วนลูกก็ ลูกก็มี เขาก็อยู่ของเขาอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบ แต่ตอนเย็นเราก็เจอกันแหละคุยกัน แต่ว่าการกินข้าวพร้อมกันอ่ะ มันน้อยมาก ส่วนใหญ่แล้วกินไม่พร้อมกัน บางคนตื่นมาบ่าย ก็กินบ่ายอะไรเงี้ย กินไม่พร้อมกันเลยที่บ้านนะ แต่วันนี้สวัสดีพี่ออนจ้ะ ตอนเที่ยงไลฟ์ไหม ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ แต่นี่มันก็จะถึงเวลาไลฟ์แล้วอะ ก็ไลฟ์ยาวไปเลย หนึ่งเก้าหนึ่ง อร่อยมาก ฟิลเตอร์ลอย สวัสดีพี่ดักกี้ค่ะ พี่ออนสบายดีนะ อยากเห็นหน้าลูกยาย คุณใหญ่สวัสดีพี่ๆหน่อยลูก สวัสดีก่อน ยกมือดีๆ ยกมือดีๆ เรียบร้อยลูก <laughs> อาเล็กสวัสดีก่อน อืม หล่อเชียว หล่อนะ ไม่เผ็ดมันเค็ม ผมเคยเห็นคุณแล้ว ผมขอถ่ายรูปคุณเดินหนีผมเฉย ไม่เคยไม่เคย ถ้ามีคนมาขอถ่ายรูปยี่สิบสามถ่ายด้วยตลอดนะคะ นอกจากคิดไว้ในใจหรือเปล่า ถ้าขอในใจ ถ้าขอในใจก็คงไม่เจอกัน
ห้ามไปแตะโดนอะไรนะครับ
อืม
จะไม่ได้ดูเข้าใจไหมครับ
ยี่สิบสามเนี่ยเป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ดีเลิศ ไม่ใช่ดีธรรมดานะดีเลิศนะ ตอนอยู่โรงเรียนได้ได้ใบประกาศด้วยนะ เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ดังนั้นน่ะ ยี่สิบสามไม่ทำแบบนั้นแน่นอน หิวตามเลย อยากกินเลยมา เยี่ยมเลย เยี่ยมบ่ อืม วันนี้เลิกกินเส้นหมี่ กินเผ็ดมากแสบท้องบ้างไหม เอาจริงมันไม่ได้เผ็ดนะ มันพอดีกิน
ก็ท้องเสียทั้งคืน
ใคร ไม่อะ แม่ท้องเสียที่ไหนแม่อ่านนิยายอยู่ เล็กก็แทรกไม่รู้เรื่อง เอ็งรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร รู้ มึงเป็นใครวะ <laughs> ดีครับพี่ดีครับ ดีครับพี่ มีก๋วยเตี๋ยว วันนี้กินเส้นหมี่ หมี่ขาว แล้วก็ปอเปี๊ยะ มีใครจะเอาอะไรปะ กินอะไรปะ ข่อยมาแล้ว อืม กินพริกให้ดูหน่อยครับ ไม่มีพริกครับวันนี้ ไม่มีพริกป่น มีแต่พริกป่น เฮ้ย ผักอันนี้อร่อยอ่ะ เขาเรียกผักอะไรวะ
ใบมิ้นท์เปล่า
นี่เหรอ
อืม
อร่อย
ใบกะเพราหรือเปล่า
ไม่ ใบมิ้นท์อ่ะ เดี๋ยวเก็บไปปลูกที่บ้านด้วยเดี๋ยว คือมิ้นท์อ่ะ พี่ไปร้านเหรอคะ กินที่ร้านค่ะลูก พี่เป็นคนทำให้หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่กินได้ทุกมื้อจริงนะ กับส้มตำ กินได้ทุกคาบ แซ่บบอแซ่บ บะม่วนทองมากินพริกเยอะบอจ้า อันนี้มันอยู่ในระดับที่ยี่สิบสามกินได้ มันก็ไม่ได้เผ็ดอะเนี่ย ใส่ไปช้อนหนึ่ง ไม่ได้ใส่เยอะ พี่ไลฟ์ไงอ่ะจอยจี้ เมื่อไหร่จะอิ่มลูกรอแล้วลูกก็ยังกินไม่หมดเลย ขอบคุณค่ะ ตักวัดสี ยายเจอใช่ที่มีลูกไก่ไหม คืออะไรวะ ชอบก๋วยเตี๋ยวชอบ ก๋วยเตี๋ยวนี่กินได้ทุกมื้อเลยจริงๆก๋วยเตี๋ยวส้มตำอะไรเงี้ย อืม เจสวัสดีครับ วิทย์วิทย์สวัสดีครับ ใครข้างหลัง ใส่ดีวัวบ่อืม พี่หนูอารมณ์พูดค่อยอีกแล้วเพื่อน พี่หนูไม่อารมณ์พูดค่อยอีกแล้ว แปลว่าอย่างวะ มาแล้ว พี่กันพื้นใน Live เดียวคืออะไรวะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน พี่อยู่จังหวัดอะไรสกลนคร โรงเรียนเปิดวันที่สิบ ประถมนิเทศวันที่เก้าเหรอ เปิดวันที่สิบสอง แตงแตงสวัสดีจ้ะแตงแตง น้องแตงแตงคนน่ารัก ทำไมมาถึงนี่ได้วันนี้ คนสวย เนี่ยใครอยากได้เพื่อนไปห้องน้องแตงแตง แตงแตงยังแจกเพื่อนอยู่ไหม อ๋อ เอาจริงป่ะฉันไม่เห็นนะสิ แตงแตงเธอจะโกรธฉันนะ ฉันไม่เห็นนะสิ เพิ่งเห็นเนี่ย ขอโทษนะ <laughs> ใครใครอยากได้เพื่อน ยังแจกเพื่อนอยู่ป่ะ เพื่อนจิ้มเพื่อน <coughs> อำฉันเปล่าวะ อำป่ะเนี่ย ฉันไม่เห็นจริงๆ เพราะนี่คือเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะครับ ถ้าเห็นต้องอ่าน ไม่ค่อยได้ Live ค่ะ อ๋อเหรอ ไม่ค่อยได้ Live อะ ลองพี่กินพริกหนึ่งอัน พี่ก็ Live วันละรอบ Live Live สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายจริงๆอ่ะแต่วันนี้มาเร็ว พิมพ์ไปก็ไม่อ่านจริงเหรอ มันไม่ขึ้นหรือเปล่าหรือบางทีมันคนเยอะ <laughs> ขอโทษขอโทษ เป็นตาแซบแท้ว่ะท่านนัตติชา บางทีมันไม่ขึ้นนะคอมเมนต์อะ
แบบ
ร้านไหนคะตามไปกินบอกไม่ได้
เอามา
ให้พี่ใหญ่แม่เองนะ มองได้นะติดลิขสิทธิ์ กินก๋วยเตี๋ยวครับ คือจะโปรโมทได้ก็ต่อเมื่อบริษัทจ้าง <laughs> ต้องต้องมีต้องต้องผ่านบริษัท โปรโมทไม่ได้นะตรงนี้โปรโมทร้านไหนไม่ได้หรอก ภาพมันตรงปะ อืม สาธุครับเออ